ใต้หมอกและแสงไฟในยามวิไลของค่ำคืน เจอเธออยู่กับใครมันสุดหัวใจจะกำกืน ปีนี้มันปีอะไรทำไมฉันต้องมาทนฝืน เจอแต่คนใจร้าย เธออยู่กับเขาเธอคงสบายใจกว่าในตอนที่อยู่กับฉัน ต่อให้รักเท่าไรแต่ผลสุดท้ายต้องจากกัน เพียงแค่คำล่ำลาเธอก็ไม่มีสักคำ เธอช่างไปได้ง่ายดายฉันก็คนไม่ใช่ก้อนหินเห็นเธอรักเขาก็มีน้ำตา แต่เธอก็ทำเป็นเย็นชาเหมือนคนไม่เคยรักกัน เพียงจากกันไม่นานและเธอก็ลืมถ้อยคำ เป็นหน้าสุดท้ายของปฏิทิน ปีนี้ช้ำมาเกือบทั้งปี เรื่องความรักไม่ค่อยจะดี เดือนธันวามันหนาวทุกที พูดเรื่องเขาดาวก็น่าตลก นั่งมองตัวเองที่หน้ากระจก